ยาฮูอยากซื้อโอชิรุ Maidreamin ねご主人様お嬢様リノミタきますにゃんสวัสดีค่ะ สวัสดีนายท่านแล้วก็คนดูทุกคนเลยนะคะ มาพร้อมความคิดถึงกับเกมสั้นๆ อีกเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Go to bed นะคะ ไปนอนซะ ก็เขาบอกว่ามันเป็นเกมสั้นๆที่ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรน่าจะเกี่ยวกับการเข้านอนเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเกมนี้จะพูดถึงอะไรบ้างนะคะ ไป สถานการณ์ที่ 1 subject A อ้าวเหมือนเป็นแบบทดสอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ย Go to bed Go to bed อันนี้เราขยับได้นะคะ เราก็ต้อง อ๋อ โอ้ยแต่ว่าดูแบบสดใสมาก เดี๋ยวเราลองสำรวจก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ โอ้โห ภาพแบบว่า จึกจักจึกจัก นี่คือรูปเราเหรอ ดูซิ นี่คือ อ๋อ เอ้ย เราต้องล็อกประตูก่อนใช่ไหม อุ้ยนี่ถ้าเรานอนเลย นี่คือ security system อ๋อ โอ้นี่ถ้าเรานอนเลยก็คือไม่ปลอดภัยนะอันนี้ เรียบร้อยปิดไฟได้ไหม น่าจะเสร็จเรียบร้อยเนาะทุกคน ไหม เรียบร้อย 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 ไปเข้านอนเข้านอนกันดีกว่า ปิดประตูด้วย ปิดไฟไหมปิดไฟ ปิดไฟไม่ปิดไฟไม่ได้เราน่าจะครบละ เรานอนนอนนอน เราปิดไฟด้วยคำสั่งเสียงค่ะอะไรนี่ อ๋อ ล็อกประตูหน้าหรือยัง ล็อกแล้วครับฟูอุ้ยแล้วมีคนเคาะประตู ปิดหน้าต่างแล้วปิดแล้วฮะ โอ้ Arm Security เปิดแล้วฮะ หุยดีนะเราทำครบ อ้าว ก็เข้ามาได้อยู่นี่นี่ Did you have the knife? ซ่อนมีดหรือยัง What? มีดฮะ ต้องซ่อนมีดด้วยเหรอ ไม่ได้ซ่อนอ่ะนี่ Oh my god ตายปะเนี่ย โอ้ เฮ้ย แต่เรามี Oh my god แล้วมันมีคนเข้ามา โอ้ ตายแสดงว่าเราลืมซ่อนมีด เราต้องซ่อนมีดด้วย โอเค โอเค เอาใหม่ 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 รีเลย รีเลย รอบนี้เรารู้ละว่าต้องทำอะไรบ้าง ซ่อนมีด นี่หรอ อ๋อ เมื่อกี้ไม่เห็น ล็อกประตู ก็ alarm แล้วก็ ปิดหน้าต่างใช่ไหม โหหลอนเหมือนกันนะ ถ้าแบบสมมติว่าเรา อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยโอเค น่าจะครบแล้วเนาะ อ่ะลองดูอีกรอบ รอบนี้น่าจะโอเคแล้ว โหหลอนนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวแล้วแบบเจอสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ย แต่เมื่อกี้ alarm มันแบบไอ้นี่แล้วอะ มันก็ควรจะมีเพื่อนบ้านหรือเปล่า อ่ะล็อกประตูแล้วครับผม อือหือ ปิดหน้าต่างแล้วเช่นกันค่ะ รอบนี้เราทำนี้เราต้องรอด alarm เปิดแล้วครับผม มันเข้ามาแล้ว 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 ซ่อนมีดแล้วเหมือนกันฮะ นี่ไงตำรวจมา เพราะว่าเราไม่ได้ปิด alarm เอ้ยเพราะเราเปิด alarm ไว้ตำรวจก็เลยมา Yes เราผ่านไปได้มา Situation 2 Subject B นะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรแปลกไปไหม อุ้ย ห้องนี้ค่อนข้างที่จะมีถุงขยะรกๆอยู่ โอ้โห มีขวดเขิดอะไร กองผ้าต่างๆ เราไปดูก่อน นี่ไง ล็อกประตู เห็นไหม แล้วก็ปิดเปิด security ปิดหน้าต่าง นี่อะไรอะ ห้องใต้ดินเหรอ มันจะมีใครมุดขึ้นมาหรือเปล่าทั้งนั้นอะ แปลกๆ แล้วก็มีด เดี๋ยวเราต้องหามีดก่อนนะคะ มีด นี่ไง ซ่อนมีด โอเค น่าจะ มันครบแล้วใช่ไหม คือตรงข้างล่างนี้มันทำอะไรไม่ได้อะ ดูแปลกๆแล้ว แต่แบบทำอะไรไม่ได้ค่ะ มันก็น่าจะได้แค่นี้ละมั้ง ไป นอนนอนนอนเข้านอนเข้านอน ทิ้งขยะ จริงๆเราควรจะทิ้งขยะก่อนนอนด้วยนะคะนี้ เออ บ้านปลอดภัยหรือยัง ปลอดภัยแล้วครับ ทำทุกอย่างดีงามสุดยอด แน่ใจเหรอ แน่ใจค่ะ แน่ใจ โอเค ดีมาก ไป situation 3 subject C นะคะ เออฮะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะคืออันนี้ ไม่ฉัน ต้องออกไปจากที่นี่โอ้ก็จริงแหละดูจากสภาพแล้วนี่ไม่น่า นี่ไม่โอ้ my god เหมือนจะโดนลักพาตัวโอ้โหแล้วมืดมากครับแม่ โอ้โหเดี๋ยวมืดเป็นอย่างมากขออนุญาตเลาะขออนุญาตเลาะโอ้ โอ้ ฉันต้องเดี๋ยวออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้โอ้ my god oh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  my god ฉันอยู่ที่ไหน โอ้นี่ถุงศพหรือเปล่าเนี่ยไม่นะ โอ้ my god มันล็อกอะ เฮ้ย หลอนอยู่นะมันมืดมากแล้วมันไม่มีไฟฉายให้หนูอ่ะ โอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้ย ชัดเลยว่าเราโดนนี่ไงกุญแจ อุ้ย แล้วอยู่ๆเสียงก็เงียบไป ชัดเลยว่าเราโดนลักพาตัวมาในบ้านของฆาตกรหรือเปล่า ห้องหมูห้องนี้แล้วประตูนั้นประตูนั้นประตูนั้น แล้วมันล็อกมันล็อกโอ้ยมืดมาก โอ้ยมืดมากมืดมากมืดมาก เฮ้ยบันได ฉันต้องหาทางออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่มันบ้านของไอคนที่สอง มันล็อกมันปิดอยู่ ต้องทำให้ alarm มันไอ้นี่ก่อน แต่ว่า alarm มันก็เปิดอยู่ ต้องหาอะไรมาตัด มันตัดไม่ได้อะดิเพื่อน มันล็อกต้องการโค้ด <gasps> แล้วเราซ่อนสมิธเชียว มันไม่มี มันไม่มีมีด โอ้ my god ไม่มีทางที่จะ กลับไป นอกจากลงไปโอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว นี่เราในคนที่สองกำลัง เฮ้ย ทำไมถึงไม่ไปนอนฮะ โอ้ my god นี่เรา ทำให้ตัวเอง ตุย ด้วยตัวเอง เลย นี่เราทำให้ตัวเองตุยด้วยตัวเองเลยเพราะเรารอบคอบเกินไปเหรอ โอ้สงสัยจะเพราะเรารอบคอบเกินไปนะคะเราก็เลย ตุย เออ เดี๋ยวหนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ซ่อนมีดอะ หรือแบบถ้าสมมติเราไม่ทำอะไรเลยบ้านที่สอง บ้านที่สองเราไม่ทำอะไรเลยเราน่าจะออกได้ปะเดี๋ยวขอลอง สมมติว่าบ้านแรกเราต้องทำใช่ไหมบ้านที่สองเราไม่ทำอะไรเลย บ้านที่สองเราแบบอยู่เฉยๆน่าจะออกได้หนูว่า เหมือนอันเนี้ยทำมาหลอกเราว่าแบบเอ้ยเนี่ยเธอต้องเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่นให้ดีนะอะไรเงี้ยแล้วพอไปบ้านที่สองเราก็เช็คไงแล้วพอเช็คปุ๊บมันดันละเอียดเกินไปกลายเป็นว่าบ้านที่สองคือบ้านไอ้เจ้าฆาตกรที่ ลักพาตัวเรามา อะไรแบบนั้น เดี๋ยวลองใหม่ รอบนี้เราผ่านแน่นอนผ่านแน่นอน อยากให้หนีไปได้ <laughs> เกมมันแบบ twist จัด plot twist จัดงง ไม่คาดคิด แต่มันก็หลอนอยู่นะมันเป็นพอมันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะเกิดขึ้นได้จริงอะมันดูหลอนมากเลยแบบว่ามีคนบุกเข้าบ้านตอนกลางดึกแล้วก็ลักพาตัวเราไป ไปขังในห้องใต้ดินอะไรแบบนี้ มา ผ่านแล้วผ่านแล้ว มารอบนี้เราจะไม่ทำอะไรเลยเราจะเข้านอนเลยทันที แบบโอ๊ยบ้านฉัน ไม่จำเป็นหรอกนะเจ้าพวกที่อยู่ใต้ดินน่ะออกมาไม่ได้หรอกแล้วฉันจะนอนอย่างมีความสุข นะจ๊ะ บ้านปลอดภัยไหมโอ้ปลอดภัยอยู่แล้วถึงจะเปิดหน้าต่างเปิดประตูเปิดตู้โต๊ะเตียงก็ปลอดภัยปลอดภัยสุดๆไป มาดูความปลอดภัยที่แท้จริงนะคะไม่ทำอะไรเลย มา รอบนี้แหละเราต้องพาเขาหนีออกไปได้ รีบไปรีบไป รีบไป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  อู้ มา ได้กุญแจแล้ว กลับกลับกลับรีบกลับรีบกลับรีบขึ้นรีบขึ้น ก่อนที่เจ้านั่นจะไหวตัวทัน แล้วนึกออกว่าไม่ได้ ปิดหน้าต่าง เราจะต้องรีบไปจากที่นี่ ให้เร็วที่สุดมา ต้องหาทางออก เราออกงี้เลยไหมประตูคือหน้าต่างก็ออกได้นะหนูว่า นี่เลย It unlock I can escape. เป็นไงเรารอดอย่างสวยงาม ก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรารู้จักระวังตัวมากขึ้นเวลาแบบก่อนเข้านอนหนูจะบอกว่าหนูเคยแบบว่า ลืมปิดประตูบ้านตอนเข้านอนด้วยทุกคนแต่โชคดีที่แบบไม่เป็นไรนะคะ แต่เล่นเกมนี้แล้วหลอนขึ้นมาเลย แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยลืมปิดอีกนะคะ ก็ล็อกประตูเป็นอย่างดีทุกรอบนะคะ ก็ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาจากการไปแต่ย่าในเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคิดถึงทุกคนมากๆเลยบ๊ายบาย